สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่ห้าตอนบทเพลงโหมโรงสู่ภัยพิบัติถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สถานการณ์ในเทมเพสปั่นป่วนเสียยิ่งกว่ากลูซิสคาดการเอาไว้ มิหนำซ้ำเรื่องวุ่นวายยังเกิดซ้ำซ้อนขึ้น ก่อนเวทมนต์ของเมลลันจะเสร็จสมบูรณ์เพียงไม่กี่อึดใจ เบนิมารุแสดงสีหน้าเอื่อมละอา เมื่อเห็นรายงานหลายฉบับประเดประดังเข้ามาในเวลาเดียวกัน ปัญหาใหญ่ที่ควรจะขบคิดเป็นอันดับแรก ถูกระบุอยู่ในรายงาน ซึ่งส่งมาจากเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์รักษาความปลอดภัยเมื่อหลายวันก่อน ที่บอกไว้ว่าคุณเบนิมารุครับดูเหมือนว่าตอนนี้มีกองกำลังติดอาวุธครบมือของพวกมนุษย์กำลังมุ่งหน้ามาหาเรา พอถามถึงวัตถุประสงค์การเดินทาง พวกนั้นกลับตอบห้วนๆเพียงแค่ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องบอกพวกปลายแถวครับ นั่นคือคำรายงานโดยตรงจากปากของก๊อปตะ ทว่าหลังได้ฟังเช่นนั้นเบนิมารุก็รีบส่งโซเอออกไปดูลาดเลาและสืบหาข้อมูล กระทั่งได้รับข้อมูลกลับมาว่ากองกำลังที่ว่าเป็นกองกำลังอัศวินที่มีกำลังพลมากกว่าหนึ่งร้อยนาย ซึ่งเบนิมารุพิจารณาเห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยผ่านไปได้ ข้อมูลใหม่ๆยังคงถูกส่งเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งจากโซเอและจากพวกโซกะ ซึ่งเป็นลูกน้องในสังกัดของโซเอผลสุดท้ายเบนิมารุก็ได้รู้ชัดว่ากองกำลังดังกล่าวถูกส่งมาจากอาณาจักรฟลามดแต่เนื่องจากไม่รู้ชัดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของอาณาจักรฟลามดการเจรจาจึงเป็นเรื่องยากเบนิมารุจึงให้พวกโซเอสืบหาข้อมูลภายในของอาณาจักรฟลามดต่ออีกสักพักหนึ่งในกรณีเผชิญหน้าปัญหายุ่งยากลักษณะนี้เบนิมารุจำเป็นต้องปรึกษาหารือกับลิกูรุโดลิกูรุโดบอกว่าบอกให้ท่านริมุรุทราบจะดีกว่าไหมครับแต่เบนิมารุก็บอกว่าท่านอุตส่าห์ให้เราช่วยดูแลเมืองแทนระหว่างที่ไม่อยู่ถ้าเอะอะอะไรนิดหน่อยก็ติดต่อขอความเห็นมันจะทำให้ท่านหมดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวของพวกเราหรือเปล่าลิกุรุโดก็บอกว่าก็จริงนะครับอีกอย่างลายนั้นชอบแวบกลับมาตอนดึกอยู่บ่อยๆเอาไว้ค่อยบอกตอนนั้นก็คงไม่เป็นไรละมั้งและผลการปรึกษาก็ออกมาประมาณนั้นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสรุปว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนแจ้งข่าวก็เพราะริมุรุสามารถใช้เวทธาตุวาฟอร์ทัสกลับมาได้ทุกเมื่อพวกเบนิมารุจึงตัดสินใจเก็บเรื่องการรายงานสถานการณ์ให้ริมุรุรู้ไว้ทีหลังแล้วจัดการกับประเด็นสัพเพเหระทั้งหลายก่อนการสะสางงานซึ่งไม่คุ้นชิน ทำให้แต่ละวันผ่านไปไวเหมือนโกหกและระหว่างนั้นเองรายงานสถานการณ์ของอาณาจักรฟลามุสจากพวกโซเอก็ส่งมาถึงระบุว่าอาณาจักรกำลังวุ่นวายกับการเตรียมพร้อมออกศึกเบนิมารุถึงกับขมวดคิ้วกับรายงานนั้นลิกุรุโดข้าว่าแบบนี้ชักจะไม่ดีเสียแล้วนะเบนิมารุกล่าวเช่นนั้นกับลิกุรุโดลิกุรุโดก็บอกว่านั่นสิครับเห็นทีจะมัวทำใจเย็นอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆข้าว่ารีบติดต่อให้ท่านริมุรุกลับมาโดยเร็วที่สุดน่าจะดีกว่าทั้งสองหันมองหน้ากันและกันต่างฝ่ายต่างลงความเห็นว่าหากรับมือกองทหารตัวปัญหาที่กำลังจะมาถึงผิดพลาดละก็เรื่องราวคงจะบานปลายจนถึงขั้นกลายเป็นสงครามแน่แท้ทว่าในจังหวะที่ตั้งใจจะติดต่อกับริมุรุนั้นเองกลับมีเวทสนทนาฉุกเฉินแทรกเข้ามาจากหนึ่งในสามทหารเสือแห่งอาณาจักรสัตว์ยูราซาเนียอสรพิษเขาเหลืองอาบิสเสียก่อนข้อความมีดังนี้อาณาจักรสัตว์ยูราซาเนียจะทำสงครามกับจอมมารมิลิมในอีกหนึ่งสัปดาห์ให้หลังจึงอยากขอให้พวกท่านลองรับประชาชนของเราในฐานะผู้ลี้ภัยนั่นคือข้อความจากอาบิสเนื่องจากเวทมนต์ของมิวลันเริ่มทำงานล่าช้าเวทสนทนาดังกล่าวจึงส่งถึงผู้รับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจอมมารเคลแมนก็มีส่วนรับผิดชอบด้วยเช่นกันเพราะเขาประเมินระดับความเร็วในการบินของจอมมารมิลิมพิษจึงคาดไม่ถึงว่าเธอจะพุ่งฉิวมาจนถึงอาณาจักรสัตว์เร็วปานนี้ทว่าเรื่องเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องใดๆกับพวกเบนิมารุคำร้องขอที่เปรียบได้กับข้อมูลสำคัญยิ่งยวดนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวตึงเครียดในพริบตานี่ล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยเบนิมารุพึมพำความตกตะลึงของเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียกประชุมเหล่าผู้บริหารเทมเพสแบบเร่งด่วนซึ่งผู้ที่ได้รับเชิญให้เข้าประชุมมีดังนี้ลิกุรุโดลิกุรุและเหล่าผู้รับผิดชอบในกลุ่มฮอฟกอฟลินระดับรองจากลิลินะไคจินผู้อยู่ในฐานะที่ปรึกษาชูนะผู้ทำหน้าที่เลขาธิการชิออนผู้ทำหน้าที่เลขานุการประจำตัวริมุรุฮาคุโรและเกลโดเองก็ถูกเรียกตัวมาร่วมประชุมด้วยเช่นกันผู้เข้าประชุมครั้งนี้จึงมีจำนวนมากกว่าสิบตนส่วนกาบิลุซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาอยู่ในกลุ่มผู้บริหารได้รับคำสั่งเพียงแค่ให้รอการติดต่อเพื่อในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินจนกว่าจะมีคำสั่งใหม่เท่านั้นแทนที่จะถูกเรียกตัวไปร่วมประชุมเหมือนกับคนอื่นนอกจากนี้ไคจินยังฝากให้ส่งข้อความถึงเบสเตอร์ด้วยโดยเนื้อหาของข้อความระบุไว้ว่าถ่ายทอดสถานการณ์ถึงราชาคนแคระกาเซลเป็นระยะทันทีที่ได้รับข้อมูลใหม่ทุกฝ่ายเริ่มต้นเตรียมพร้อมตั้งรับสถานการณ์โดยด่วนหลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายทอดข้อมูลและระหว่างนั้นเองคณะเดินทางตัวปัญหาซึ่งปลอมเป็นพ่อค้าก็เดินทางมาถึงเมืองหลวงลิมุรุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมืองนี้มันเจริญกว่าฟลามุดเป็นไหนๆเลยไม่ใช่หรือไงกันฟะโชโงะคิดเช่นนั้นเขาตาโตด้วยความตะลึงงันพวกเขาแยกออกจากกองทหารอัศวินจำนวนร้อยกว่านายเหลือเพียงแค่อัศวินรถม้าซึ่งทำหน้าที่บังคับรถม้า กับชาวต่างโลกเท่านั้นที่มุ่งหน้าเข้าเมืองและตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นตะลึงจนพูดไม่ออกกับภาพทิวทัศน์ของเมืองซึ่งเกินขอบเขตจินตนาการไปไกลโขเพราะได้ยินว่าเป็นเมืองของอสูรพวกเขาทั้งหมดจึงตั้งแง่ดูแคลนไว้ตั้งแต่แรกแต่เมื่อมาเห็นของจริงกลับพบว่าในเมืองมีการจัดวางผังระบบน้ำบาดาลอีกทั้งยังปลอดกลิ่นไม่พึงประสงค์ทั้งหลายบรรดาบุคคลที่เดินทอดน่องสบายอารมณ์ก็ดูเหมือนมนุษย์มากกว่าอสูรมิหนำซ้ำเสื้อผ้าที่ใช้ตกแต่งร่างกายยังสวยงามสะอาดสะอ้านยิ่งกว่าพวกพ่อค้ากับชาวเมืองซึ่งเดินขวักไขว่ในเมืองหลวงของฝ่ามุดด้วยซ้ำมองแวบเดียวก็รู้ว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้มีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ทุกหนทุกแห่งในเมืองคาค่ำไปด้วยนักผจญภัยส่งผลให้การค้าพลอยคึกครื้นโชโงะคิดว่าบัดซบนี่มันบ้าชัดๆทำไมอสูรชั้นต่ำพวกนี้ถึงกินดีอยู่ดีกว่าพวกเราได้เนี่ยสิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจของโชโงะหลังความตกตะลึงคือโทสะสีดำขุ่นและดูเหมือนว่าคิลาละเองก็รู้สึกไม่ต่างกันกับโชโงะเธอจึงบอกออกมาว่านี่แบบนี้มันไม่แปลกเกินไปหน่อยเหรอทำไมเจ้าพวกที่อยู่ที่นี่ถึงดูมีความสุขสบายกว่าพวกเราอีกล่ะเห็นแล้วไม่สบอารมณ์เลยแล้วเคียวยะก็บอกว่าเอาหน้าเอาหน้าคุณคิลาละอย่าเพิ่งโมโหแบบนั้นสิแม้แต่เคียวยะที่พูดปลอบให้คนอื่นใจเย็นก็ยังรู้สึกถึงความขัดแย้งในหลักตรรกะของความเจริญก้าวหน้าในเมืองซึ่งตนเพิ่งเคยมาเยือนดวงตาที่หลีเล็กลงเปล่งประกายที่น่ากลัวออกมาถ้าจำไม่ผิดเห็นว่าที่นี่มีสลามเป็นหัวหน้าใหญ่ใช่ไหมหมายความว่าถ้าเราฆ่ามันสำเร็จเราก็จะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของที่นี่แทนถูกหรือเปล่าโชโงะกล่าวออกมาเช่นนั้นตามมาด้วยคิลาละที่บอกว่าความคิดเข้าทีนี่นาโชโงะงานนี้ฉันเอาด้วยแล้วเคียวยะก็บอกว่าผมเองก็เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าทำอะไรตามใจชอบเดี๋ยวจะเป็นปัญหาตามหลังแน่สิโชโงะก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะพวกนั้นต้องการให้เราหาเรื่องป่วนเมืองก่อนที่ลุงลุงอัศวินจะตามมาสมทบใช่ไหมล่ะอย่างนี้ต้องบอกว่าเข้าทางพอดีด้วยซ้ำโชโงะกล่าวเช่นนั้นแล้วคิราละก็บอกว่าใช่เลยใช่เลยขอแค่มีหลักฐานว่าอสูรทำร้ายประชาชนเดินดินผู้รักสงบอย่างเราๆก็พอนี่เนาะถ้าอย่างนั้นแค่ฉันแก้ต่างด้วยเจ้าแห่งคำลวงนักผจญภัยทั้งหลายนอกเหนือจากพวกอสูรมีหรือจะไม่เชื่อคำของฉันคิราละพูดตบท้ายกับทุกคนว่างานกล้วยๆซึ่งทุกคำของเธอถูกต้องทุกประการเพราะนั่นคือเป้าหมายที่พวกโชโงะมาเยือนเมืองแห่งนี้เฮ้ยก็ไม่เถียงหรอกนะครับว่าท่านลาเซนสั่งมาแบบนั้นเคียวยะกล่าวลึกๆในใจของเคียวยะเองก็คิดอยู่เหมือนกันว่านั่นน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายและเห็นผลเร็วที่สุดเขาจึงเห็นพ้องกับคำพูดของคิราละโดยไม่โต้เถียงต่อโชโงะจึงบอกว่า <laughs> ไม่เห็นต้องเติมคำว่าท่านให้แก่ไอ้พวกพันนั้นเลยคิราระก็บอกว่าจริงด้วยฉันละอยากจะให้ลุงนั่นตายไวๆเสียเหลือเกินคิดดูสิถ้าหมอนั่นตายเราก็จะได้เป็นอิสระถูกไหมเคียวยะก็บอกว่าฮ่าฮ่าพอดีว่าผมเรียกจนติดปากแล้วนะครับที่สำคัญคือถ้าเผลอหลุดปากเวลาอยู่ต่อหน้าเขาก็คงไม่ดีสักเท่าไหร่จริงไหมเคียวยะกล่าวเช่นนั้นแล้วยิ้มเฟือนขณะพูดแก้ต่างเนื่องจากยังไม่อยากให้ใครล่วงรู้ธาตุแท้ของตนเองเขาจึงต้องเสแสร้งวางมาดเด็กเรียนตัวอย่างไว้ก่อนเอาละมาพูดเกี่ยวกับคำสั่งที่พวกเขาได้รับมาในคราวนี้กันบ้างโชโงะนึกย้อนถึงคำสั่งที่ตนได้รับมาพลางคาดหวังในใจว่าในที่สุดก็ถึงเวลาอาละวาดเสียทีคำสั่งนั้นมีอยู่ว่าจะเป็นการพูดหาเรื่องชวนทะเลาะหรืออะไรก็ได้จงก่อกวนแล้วใช้พลังของคีลาละดึงบรรดานักผจญภัยมาเป็นพวกซะแล้วพวกข้าจะฉวยจังหวะนั้นเริ่มเคลื่อนไหวนั่นคือคำสั่งของลาเซนชาวต่างโลกซึ่งเปรียบได้กับลูกรักคนโปรดของอาณาจักรฟรามุสสามคนถือเป็นกำลังรบขนาดใหญ่ที่สามารถบดขยี้ประเทศขนาดเล็กได้อย่างไม่ยากเย็นโดยปกติแล้วทั้งสามคนแทบไม่เคยได้รับอนุญาตให้ออกเดินทางพร้อมกันแต่ครั้งนี้ถือเป็นกรณีพิเศษเพราะมีการคาดเดาเผื่อเอาไว้ว่าในกลุ่มผู้ให้ความสนับสนุนเหล่าปีศาจอาจจะมีชาวต่างโลกปะปนอยู่มิหนำซ้ำยังดูเหมือนว่าอาร์คบิชอปเลฮิมจะวางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้ทันทีที่พวกโชโงะลงมืออัศวินผู้ทำหน้าที่ขับรถม้าจะส่งสัญญาณบอกเพื่อให้เลฮิมเริ่มต้นดำเนินการตามแผนของตนเองแม้จะไม่รู้รายละเอียดแต่แผนการดังกล่าวต้องเป็นประโยชน์ต่อพวกโชโงะด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยถึงจะไม่ชอบหน้าสักเท่าไหร่แต่โชโงะก็ยอมรับในความสามารถของลาเซนเพราะถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาคงหาทางทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพไปนานแล้วเอาเป็นว่าเริ่มต้นลงมือกันเลยดีกว่าโชโงะกล่าวเช่นนั้นแล้วใช้มือลูบจัดทรงผมที่ใช้น้ำมันชนิดพิเศษเสยขึ้นสูงจนดูเหมือนหงอนไก่พร้อมกับประกาศลงมือปฏิบัติการคิลาละเป็นคนแรกที่เริ่มเคลื่อนไหวว้ายเดี๋ยวเธอนายคนนั้นน่ะเมื่อกี้นายจับก้นของฉันใช่หรือเปล่านี่อย่าบอกนะว่าคิดจะปลุกปั้มฉันน่ะสถานการณ์ปะทุขึ้นจากการแสดงของคิลาละเช่นนั้นเธอจงใจเดินชนทหารรักษาการท่าทางเซ่อเซ่อซาซาซึ่งดูแล้วคาดว่าคงเอาแต่เหม่อลอยเป็นนิดและฮอบกอฟลินหน้าตาซื่อบื้อโดดเด่นเกินใครคนที่ว่าก็คือลูกน้องภายใต้สังกัดโดยตรงของก๊อปตะก๊อปโซนั่นเองก็ข้าข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก๊อปโซลนลานตอบกลับเช่นนั้นเขามองซ้ายขวาด้วยท่าทีหวาดหวั่นราวกับกำลังมองหาเทวดาที่พร้อมจะยื่นมือช่วยน้อยแน่อย่าทำเป็นไขสือหน่อยเลยอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าหาเรื่องพวกฉันทำไมเอาแบบกระจ่างเลยนะเข้าใจหรือเปล่าคิลาลาขยับเข้าไปใกล้ก๊อปโซคล้ายจะดึงดันเอาคำตอบก่อนจะแซงล้มจนหงายหลังประหนึ่งโดนผลักเช่นนั้นเอ้ยทำแบบนี้เหรอใครก็ได้ช่วยตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาให้ที ไม่ใช่นะครับข้ายังไม่ได้ทำอะไรจริงๆ อีกอย่างข้านี่แหละครับทหารรักษาการก๊อบโซตอบกลับคิระละออกไปเช่นนั้นเขายิ่งลนลานหนักเข้าไปใหญ่น้ำตาเริ่มเอ่อคอสองเบ้าตาอันที่จริงก๊อบโซต่างหากที่เป็นผู้เสียหายเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นตามที่ตนเองยืนยันทว่าคนรอบข้างกลับมองก๊อบโซด้วยสายตาติเตียนรูปลักษณ์เซ่อซ่าของเจ้าตัวกลายเป็นเหตุนำภัยมาให้ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างเริ่มพากันเคลือบแคลงก๊อบโซซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะคิระละตีเนียนชายเจ้าแห่งคำล่อลวงชักจูงสติของคนเหล่านั้นเฮ้ยเฮ้ยเขาว่าฮอฟกอฟลินคนนั้นรังแกผู้หญิงละนั่นมันชุดของทหารรักษาการเมืองนี้ไม่ใช่เหรอคนที่มีหน้าที่ปกป้องพวกเราไม่มีทางทำเรื่องพันนั้นหรอกนะข้าไม่เชื่อเด็ดขาดแต่ผู้หญิงคนนั้นโดนผลักจนกระเด็นเลยนี่นะจริงหรือข้าได้ยินว่าอสูรที่นี่นิสัยสงบเสงี่ยมนะที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาทำนองนี้เกิดขึ้นเลยนี่นะแล้วทำไมจู่ๆเกิดขึ้นได้ล่ะเสียงซุบซิบนินทาของเหล่าประชาชนและนักผจญภัยดังออกมาเช่นนั้นถึงจะยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ไม่มีนักผจญภัยหรือพ่อค้าคนใดเอ่ยปากเข้าข้างก๊อบโซเลยสักคนต่างคนต่างงุนงงไม่แน่ใจในสถานการณ์ตรงหน้าส่วนจะถูก skill ของคิระละครอบงำโดยสมบูรณ์เมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นโชโงะและพวกเขียวยะพากันสยะยิ้มก่อนจะเดินหน้าขึ้นมาหนึ่งก้าวเพื่อโหมไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอสูรเมืองนี้ถึงขั้นกล้าทำร้ายแขกต่างบ้านต่างเมืองเลยหรือเนี่ยโชโงะกล่าวออกมาเช่นนั้นตามมาด้วยเคียวยะที่บอกว่าจริงๆแล้วที่ทำทีเป็นมิตรแล้วเชื้อเชิญให้พวกเรามาเยือนถึงถิ่นเพราะจะได้จู่โจมทำร้ายได้ง่ายหน่อยสินะทั้งสองคนตะโกนเสียงดังลั่นออกมาเช่นนั้นพลางเดินเข้ามายืนในลักษณะปกป้องคิลาละซึ่งกำลังแซงทำเป็นตัวสั่นงันงกการหาเรื่องทหารรักษาการหน้าตาเซ่อซ่าตรงหน้าเป็นเพียงแผนการเพื่อเรียกตัวระดับหัวหน้าออกมาและเมื่อหัวหน้าโผล่มาเมื่อไรละครฉากหลักก็จะได้เลิกเปิดม่านเมื่อนั้นหากอีกฝ่ายยอมรับและเอ่ยปากขอโทษก็จะสามารถหยิบมาเป็นประเด็นดึงดูดความสนใจจากรอบด้านและใช้เป็นข้ออ้างในการเรียกตัวผู้รับผิดชอบระดับสูงออกมาสะสางความแต่จะดีกว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นพวกมุทะลุเดือดดาลแล้วเริ่มต้นใช้กำลังก่อนเพราะยิ่งสถานการณ์บานปลายมากเท่าไหร่ทัพหน้าของหน่วยอัศวินซึ่งจะตามมาสมทบทีหลังก็ยิ่งพิพากษาแบบรวบลัดตัดความได้ง่ายขึ้นเท่านั้นด้วยเหตุนี้พวกโชโงะจึงต้องการให้อสูรโง่เง่าตรงหน้าเป็นฝ่ายลงมือก่อนทว่าเรื่องกลับไม่ง่ายดายอย่างที่คิดมีอะไรกันเหรอครับทหารรักษาการลักษณะคล้ายระดับหัวหน้าซึ่งเดินเข้ามาด้วยท่าทีสบายๆกล่าวออกมาเช่นนั้นคนที่เข้ามาก็คือก๊อบตะก๊อบตะกลับทำในสิ่งที่เรียกได้ว่าผิดความคาดหมายของโชโงะอู้วายก๊อบโซอีกแล้วหรือครับเจ้านี่มันชอบหาเรื่องใส่ตัวอยู่เรื่อยเลยจริงๆคราวนี้ทำอะไรเข้าให้ล่ะ ก๊อปตาเอ่ยเช่นนั้น พลางใช้นิ้วจิ้มศีรษะของก๊อปโซเบาๆ จากนั้นจึงหันหน้าไปทางพวกโชโงะ ต้องขอโทษมากๆเลยครับ เอาไว้ข้าจะอบรมให้หลาบจำก็แล้วกัน ก๊อปตาพูดเช่นนั้นเสมือนไม่ใช่ประเด็นหลัก คุณก๊อปตะ แต่ว่าข้า ไม่ได้สิครับ จะทำหรือไม่ทำก็ไม่เกี่ยวหรอกครับ แค่โดนสงสัยก็ถือว่าเจ้าเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้ว ท่านริมุรุยังเคยพูดเลยนี่ครับว่า ไม่มีอะไรน่ากลัว เกินกว่าการถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกโรคจิตชอบลวนลามก๊อปตาแกล้งดัดน้ำเสียง พร้อมกับทำหน้าตาน่ากลัวประกอบ ซึ่งบรรดาผู้คนที่มุงดูสถานการณ์ เริ่มเห็นพ้องกับคำพูดดังกล่าว แสดงว่าคุณก๊อปตะเชื่อข้าใช่ไหมครับก๊อปโซกล่าวถามเช่นนั้นคำถามของก๊อปโซทำให้ก๊อปตะถอนหายใจแล้วบอกว่า ไม่เห็นต้องถาม ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าไม่อาจหาญพอจะทำเรื่องทำนองนี้หรอกก๊อปตะประกาศเช่นนั้นอย่างชัดถ้อยชัดคำก๊อปโซก็โผล่เข้ากอดก๊อปตะทานน้ำตาล้นทะลักขณะร้องออกมาว่าข้าจะขอติดตามท่านไปชั่วชีวิต แม้ก๊อปตะจะดูขนลุกกับการกระทำของลูกน้อง แต่ก็ตบบ่าก๊อปโซเบาๆ เพื่อให้คลายความกังวล ในขณะเดียวกันคิราละกำลังจ้องมองบุคคลทั้งสองอย่างไม่สบอารมณ์ เดี๋ยวก่อนนะยะ หมายความว่ายังไง จะพูดว่าฉันโกหกงั้นเหรอ คิราละโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วกล่าวเช่นนั้น ขึ้นมาในทันทีก๊อปตาก็สวนกลับด้วยคำถามพร้อมสีหน้าตกใจว่า เฮ้ ฟังแล้วก็น่าจะจับใจความได้ว่าแบบนั้นไม่ใช่เหรอครับมมันจะมากเกินไปแล้วนะ ไอ้บ้า แน่นักหรือไงถึงได้คิดหาเรื่องฉัน ที่สำคัญแกไม่เห็นเหตุการณ์แท้ๆ ทำไมถึงเชื่อคำพูดของเจ้านั่นล่ะ คิราละตะโกนอย่างฉุนเฉียว ทว่าก๊อปตากลับยังคงนิ่งเป็นทองไม่รู้ร้อน จากนั้นก๊อปตาก็บอกว่าคำตอบง่ายนิดเดียวครับ ถ้าไม่เชื่อพวกเดียวกันแล้วจะให้เชื่อใครล่ะครับคำตอบกลับนั้นช่างฟังเสมือนไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญ บ้าบอคอแตก คิดว่าเหตุผลพันนั้นมันฟังขึ้นหรือไงกันยะ คิราละกล่าวถามก๊อปตาจึงบอกว่า เอาเป็นว่าข้าเสริมอีกนิดก็ได้ก๊อปโซคนนี้เล็งคุณชิอ่อนมาแต่ไหนแต่ไร ซึ่งทุกคนต่างก็รู้เรื่องนี้ดี ดังนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่เจ้านี่จะแตะอังเด็กสาววัยกระเตาะแบบคุณก๊อปตาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยไร้อาการร้อนรนเช่นนั้น ซึ่งยังไม่แยแสต่อคิราละที่กำลังโกรธควันออกหู หลังพากันนิ่งงัน ชั่วอึดใจ ผู้คนที่ล้อมวงดูสถานการณ์ก็ระเบิดหัวเราะดังสนั่น เดี๋ยวสิครับคุณก๊อปตะทำไมทำร้ายกันแบบนี้ล่ะ ก๊อปโซกระโดดโยงหน้าแดงกำพลางต่อว่าต่อขานก๊อปตะเช่นนั้นก๊อปตะจึงบอกว่าหนวกหูนาป่านนี้แล้วจะเขินทำไมครับ ในเมื่อทุกคนเขารู้กันหมดแล้ว ทุกคนที่ว่าคือ ทุกคนที่ว่าก็คือทุกคนไงตัดใจเสียเถอะครับก๊อปโซ ก๊อปตะบอกกับก๊อปโซเช่นนั้นเมื่อเห็นก๊อปตะยักไหล่ก๊อปโซซึ่งอยู่ในอาการโมโหโทโสก็โพล่งขึ้นมาด้วยความเดือดดาลว่าข้าอุตส่าห์คิดว่าจะติดตามท่านไปชั่วชีวิตแต่ไม่เอาแล้วครับเลิกเลิกเลิกและระหว่างนั้นเองที่โทสะของคิราละก็ทะลุเกินขีดจำกัดจะมากไปแล้วนะไอ้พวกเวรตะไลอย่ามาดูถูกฉันนะพวกแกทุกคนไปตายซะคิราละตะเบงเสียงลั่นออกมาเช่นนั้นเธอไม่สนใจแล้วว่าแผนการที่วางไว้จะเป็นแบบไหนเธอต้องการสังหารทุกคนในที่นี้ซึ่งหัวเราะเยาะตนให้สิ้นซากเรียกได้ว่าโมโหจนขาดสติของแท้จนไม่สนใจแล้วว่าคนที่เหลือรอดชีวิตคงมีแค่โชโงะกับเคียวยะอันที่จริงโชโงะกับเคียวยะเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับแผนการอยู่แล้วทั้งสองคนจึงทำเพียงยิ้มมุมปากเตรียมพร้อมจะออกโรงอาละวาดให้สาแก่ใจการต้องทนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กรอบในอาณาจักรฟรามุสส่งผลให้สภาวะจิตใจของชาวต่างโลกทั้งสามบิดเบี้ยวมิใช่น้อยและสิ่งนั้นกำลังล้นทะลักออกมาในรูปแบบของการกระทำความตายแผ่ปกคลุมทุกตารางนิ้วนั่นคือสิ่งที่คิระละคาดแต่ในความเป็นจริงกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนักผจญภัยและพ่อค้าแม่ค้ารอบๆตัวต่างยังคงหัวเราะล้วนไม่หยุดไม่เพียงแค่คิระละแม้กระทั่งโชโงะกับเคียวยะก็ยังไม่สามารถปิดซ่อนความงุนงงเมื่อเหตุการณ์ที่ควรเกิดกลับไม่เกิดระหว่างที่ทั้งสามกำลังตกตะลึงเสียงอ่อนหวานของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างนี้นี่เองนี่เป็น skill เปลี่ยนเสียงให้อยู่ในรูปแบบของความยาวคลื่นเพื่อแทรกแซงคลื่นสมองสินะคะเป็นพลังเวทที่น่าพรั่นพรึงจริงๆเห็นทีจะต้องสั่งห้ามใช้ในประเทศของเราเสียแล้วในน้ำเสียงที่กล่าวออกมาเช่นนั้นช่างเป็นมิตรแฝงถึงการต่อต้านที่เฉียบขาดคนที่กล่าวเช่นนั้นก็คือชูนะนั่นเองบรรดาลูกน้องของก๊อปตะเป็นคนวิ่งไปส่งข่าวก่อนที่การประชุมจะเริ่มซึ่งชูนะสังหรณ์ใจไม่ดีหลังรับฟังข่าวสารจึงลุดมายังที่เกิดเหตุโดยมีชิอ่อนตามมาอารักขาด้วยชูนะยิ้มละมุนในขณะที่สายตาจับนิ่งอยู่ที่คิราละด้วย unique skill นักวิเคราะห์ทำให้เธอวิเคราะห์ความสามารถของคิราละได้อย่างสมบูรณ์แบบมิหนำซ้ำยังปรับแก้ออร่าโดยเปลี่ยนความยาวขึ้นเป็นคุณลักษณะเดียวกันทำให้พลังของคิราละไม่ทำงานซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นได้ด้วยดวงตาแห่งปัญญาชูนะกล่าวออกมาว่าดูเหมือนว่าคุณจะไม่เหมาะกับดินแดนแห่งนี้นะคะกรุณากลับไปเสียเถอะค่ะชูนะยิ้มอย่างละมุนแล้วกล่าวเช่นนั้นทว่าในตาของเธอกลับเย็นชาแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเป็นเช่นนั้นเพราะชูนะมองจิตสังหารที่อยู่ในการโจมตีของคิระละออกแบบทะลุปุโปร่งโกหกนะไม่อยากจะเชื่อเลยคิระละกล่าวเช่นนั้นแล้วทรุดหวบลงนั่งกับพื้นเธอตระหนักได้ว่าระดับของตนกับอีกฝ่ายต่างกันแค่ไหนตระหนักว่าผู้หญิงคนนี้แตกต่างและผู้หญิงคนนี้นี่แหละคือสัตว์ประหลาดของจริงที่ต่างชั้นกับฝูงชนรอบด้านทว่าอีกสองคนนอกจากคิระละไม่ทันสังเกตถึงเรื่องนั้นไม่สิต้องพูดว่ารู้แต่ไม่สนมากกว่า คิระละแพ้หมดรูปก็จริงแต่พลังทำลายซึ่งอยู่ในตัวของเขาทั้งสองคนไม่ใช่ของที่พลังพิสดารจะทำให้หมดฤทธิ์ได้ด้วยเหตุนี้ทั้งสองผู้มุ่งมั่นในพลังของตนเต็มร้อยจึงคิดว่านี่เป็นโอกาสดีสำหรับทดสอบความสามารถนอกจากนี้ในเมื่อแผนการดำเนินมาถึงป่านนี้แล้วจะให้ยกเลิกกลางคันก็คงไม่เหมาะเฮ้องั้นเหรอสรุปว่าจะเอาอย่างนี้สินะได้เลยในเมื่อพวกแกต้องการฉันก็ยินดีจะเป็นคู่มือให้แบบไม่ออมมือโชโงะกล่าวเช่นนั้นเขาถูกความงามของชูนะดึงดูดสายตาก่อนจะฉุกนึกขึ้นมาได้ว่ามีหนทางทำให้อีกฝ่ายกลายเป็นทาสหากโค่นสำเร็จอยู่ความคิดของเขาณเวลานี้คือในเมื่อสาวสวยคนนี้เป็นอสูรแล้วทำไมจะเอามาเก็บไว้ข้างตัวในฐานะทาสไม่ได้กระแสความคิดเปี่ยมตัณหาของโชโงะตรงไปยังชูนะพลางคิดว่าจะจับมาปรุงรสแบบใดดีคงไม่มีอะไรแจ่มแจ๋วเกินกว่าได้หัวเราะเย้ยหยันยามมองดูอีกฝ่ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและเล่นสนุกจนกว่าเธอจะเอ่ยปากร้องขอความเมตตาทันใดนั้นเสียงเย็นเหยียบนิ่งเฉยก็ดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของโชโงะว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำความคิดซ้ำๆทั้งหลายมันออกมาให้เห็นทางสีหน้าหมดแล้วถ้าพวกเจ้ายอมออกจากเมืองไปแต่โดยดีข้าก็จะไว้ชีวิตแต่ถ้ายังดึงดันไม่ทำตามคำสั่งก็อย่าหวังเลยว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงวันรุ่งหญิงสาวสวยสะคลานมาดนิ่งขรึมผู้มีหุ่นเพียวรูปร่างสมส่วนในชุดสูทก้าวออกมายืนข้างหน้าของชูนะเธอคนนั้นก็คือชิออนดวงตาของเธอเวลานี้ลุกวาวด้วยโทสะขณะที่ขยับขึ้นมาด้านหน้าหนึ่งก้าวในเชิงปกป้องชูนะน่าสนุกในเมื่ออยากขวางไอก็จะขยี้อยู่ให้แหลกเลยคือโชโงะหัวเราะขุมคลั่งก่อนจะเปล่งเสียงตะโกนก้องออกมาเช่นนั้นในน้ำเสียงนั้นเจือความสบายอารมณ์ตามประสาผู้แข็งแกร่งซึ่งไม่มีคำว่าแพ้อยู่ในเสี้ยวสมองดูท่าทางว่าต้องโดนฟาดจนลงไปนอนกองกับพื้นเสียก่อนถึงจะเข้าใจสิ่งที่ทางนี้ต้องการบอกสินะก็ได้ข้าจะเป็นคู่มือให้เองชิออนกล่าวออกมาเช่นนั้นและแล้วการฟาดฟันชนิดเอาเป็นเอาตายระหว่างโชโงะกับชิออนก็ได้เริ่มต้นขึ้นส่วนเคียวยะกำลังเพลิดเพลินกับสถานการณ์ตรงหน้าในเมื่อไม่มีคนคอยจับตาจ้ำจี้จ้ำไชเขาก็ไม่จำเป็นต้องแสดงบทนักเรียนตัวอย่างอีกต่อไปมิหนำซ้ำยิ่งได้เห็นโชโงะอาละวาดนำไปก่อนอย่างนี้แล้วด้วยจะให้ตนสงบเสงี่ยมอดทนอยู่คนเดียวก็คงไม่ได้อืมในเมื่อเป็นแบบนี้ผมก็ขอทำตามใจชอบบ้างดีกว่าจริงๆแล้วกำลังคิดอยากจะทดสอบพลังนี้อยู่พอดีเลยด้วยเคียวยะกล่าวเช่นนั้นรอยยิ้มบิดเบี้ยวปรากฏบนใบหน้าของเคียวยะขณะที่มือชักดาบออกจากฝักเคียวยะนับวันเฝ้ารอโอกาสตั้งแต่มายังโลกนี้และในที่สุดเวลาแห่งการทดสอบพลังของตนก็ได้มาถึง <laughs> อยากรู้มานานแล้วว่าพลังนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาณตอนนี้คือชูนะ แต่เบื้องหน้าของชูนะยังมีก๊อบตากับก๊อบโซยืนขวางอยู่ถ้าจะไม่ดีแล้วสิครับก๊อบโซอารักขาท่านชูนะด้วยนะครับก๊อบตากล่าวเช่นนั้นก๊อบโซก็ตอบกลับไปว่าทราบแล้วครับก๊อบตาชักดาบสั้นออกมาย่อสะโพกลงต่ำเตรียมตั้งรับขณะเดียวกันเคียวยะซึ่งยืนอยู่ตรงข้ามกับตนเองพอดีก็ยกดาบขึ้นมาในระดับสายตาวิชาถนัดของเคียวยะก็คือเคนโดส่วน skill คือ unique skill จอมผ่าสะบั้นคิริซาคุโมโนะพลังที่เน้นไปที่การฟันเพียงอย่างเดียวซึ่งเป็นพรสวรรค์ในเชิงดาบซึ่งติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดกับ extra skill เนตรสวรรค์ยังเป็นปัจจัยช่วยเสริมให้เคียวยะใช้พลังนี้ได้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเนตรสวรรค์ที่ว่านี้หมายถึง skill ในการรับรู้สถานการณ์รอบด้านรวมถึงตนเองโดยมองผ่านองค์ประกอบรวมเสมือนกำลังมองดูหน้าจอด้วยการเน้นขอบเขตการมองเห็นเป็นพิเศษความเร็วในการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆย่อมเพิ่มขึ้นตามไม่หนำซ้ำยังมีการเร่งความเร็วการคิดคำนวณเข้าพ่วงมาด้วยทำให้เคียวยะรับรู้และตัดสินใจสถานการณ์ต่างๆได้รวดเร็วขึ้นถึงสามร้อยเท่าพลังสามชนิดนี้ทำให้เคียวยะยืนอยู่แถวหน้าสุดของนักดาบยอดฝีมือทั้งในอาณาจักรฟลามุตและศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาถูกลาเซนสั่งให้เก็บซ่อนพลังนั้นเอาไว้ทว่าณที่นี้เวลานี้คำสั่งดังกล่าวไม่สามารถควบคุมเคียวยะไว้ได้อีกต่อไปเลือดในกายของเขาพุ่นพล่านเมื่อรู้ว่าโอกาสสำแดงพลังให้เห็นเต็มเหนียวได้มาถึงแล้ว <laughs> ถ้ามีพลังนี้ล่ะก็ผมไม่มีทางแพ้แม้แต่ยายป้าที่ชื่อฮินาตะและแน่นอนว่าการแพ้ปลาซิวปลาสร้อยอย่างพวกแกยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่เคียวยะเปล่งเสียงตะโกนออกมาเช่นนั้นก่อนจะหัวเราะดังสนั่นพร้อมกับเงื้อดาบพุ่งเข้าใส่ก๊อปตะขณะเดียวกันที่ห้องประชุมการประชุมได้เริ่มต้นขึ้นโดยไม่มีชูนะและชิออนเอาละเตรียมการเรียบร้อยแล้วเรียกท่านริมุรุกลับมากันเลยดีกว่าเบนิมารุกล่าวเช่นนั้นแล้วใช้จิตสื่อสารเรียกริมุรุหลังประกาศให้ทุกคนในที่ประชุมรับทราบทว่าไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากริมุรุเลยติดต่อท่านริมุรุไม่ได้เบนิมารุกล่าวออกมาเช่นนั้นต่อที่ประชุมความเงียบจึงเข้าครอบงำห้องประชุมทันควันเมื่อเบนิมารุพึมพำออกมาสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือความหวาดกลัวห้องประชุมเงียบสงัดจนชวนให้นึกถึงคำคำนี้โดยแท้กระทั่งเบนิมารุซึ่งปกติไม่เคยแสดงท่าทางหวั่นไหวยังหน้าซีดเผือกไปชั่วขณะนั่นแสดงให้เห็นว่าการติดต่อกับริมุรุไม่ได้สร้างความกังวลใหญ่หลวงเพียงใดให้แก่พวกเขา ตอนนั้นคือตอนที่มหาเวทมนต์ที่มิวลันไล่เสร็จสมบูรณ์พอดี เมื่อพลังเวททั้งหลายสูญเสีย เมืองทั้งเมืองก็ตกอยู่ในความโกลาหล ชาวเมืองต่างเร่งร้อน พยายามพาแขกผู้มาเยือนอพยพ แต่กลับทำได้ไม่นานนัก ไม่สิ บอกว่าทำไม่ได้น่าจะถูกต้องกว่า เพราะเวทลับอีกหนึ่งชนิดถูกไล่ครอบมหาเวทมนต์ของมิวลันไว้อีกชั้นหนึ่ง มันคือพริซันฟิล เขตแดนปิดผนึกสี่ทิศ เวทมนต์ลับที่เป็นผลจากการค้นคว้าของบาทหลวงเลฮิม เวทมนต์ที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้แม้แต่เทมเพสไนท์ซึ่งยังมีพลังไม่มากนักสามารถใช้งานได้ เมื่อร่วมมือร่วมแรงกัน โดยอาศัยหลักการพื้นฐานเดียวกับโฮลี่ฟิลซึ่งครูเซเดอร์นำเข้ามาใช้อย่างเป็นทางการ บรรดาอสูรในเมืองพากันล้มฟุบกับพื้นด้วยสีหน้าทุกข์ทรมาน พ่อค้าแม่ค้าต่างพากัน หาทางหนีกันวุ่นวาย ในขณะที่นักผจญภัยทำหน้าที่ปกป้องผู้คนเหล่านั้น ผู้อาละวาดด้วยความบันเทิงใจกับผู้พยายามปกป้องเมืองจากภัยพิบัติ วันนี้ภัยพิบัติซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ได้มาเยือนเทมเพส สาเหตุสารพันโยงใยซับซ้อนนำพาสถานการณ์ให้ยิ่งจมดิ่งสู่ความอลหม่าน แล้วก็จบตอนที่ แปดสิบเจ็ด ของนิยาย เรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย